ทุกคนมีเวลาจับหนังสือวันละกี่นาทีกันคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ หรือว่า หกสิบ นาที คือช่วงเนี้ยเรารู้สึกว่าชีวิตตัวเองยุ่งมากๆ จนมันไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือแบบจริงๆจังๆเลยค่ะ ได้พักทีอ่านหนึ่งหน้าแล้วก็ไปถ่ายโทรศัพท์ต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาทำ challenge Seven Days Reading Hour Challenge สัปดาห์นี้ขอแบ่งเวลาวันละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นมาอ่านหนังสือกัน ถือว่าได้ลดเวลาการจับโทรศัพท์ลงด้วย แล้วก็มาเพิ่มสมาธิให้มันยาวขึ้นกัน มาดูกันค่ะว่าเราจะทำได้ไหม สวัสดีค่ะทุกคน ปกติแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือทุกวันนะคะ เวลาว่างอะไรเงี้ยก็จะมาอ่านหนังสือ หรือว่าเวลานั่งรถไฟฟ้าไปทำงานไปเรียนอะไรแบบนี้เราก็จะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านระหว่างเดินทาง แต่ว่าเป็นอะไรไม่รู้คือช่วงเนี้ยหนังสือเป็นตัวเลือกที่หยิบขึ้นมาอ่านน้อยลง เราคิดว่าเป็นเพราะ เราติดเล่นโทรศัพท์ เวลาในรถไฟฟ้าไม่มีอะไรทำก็จะนั่งไถไปเรื่อยๆ เวลาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็เปิดไถดูอะไรต่างๆนานาไปแล้วพอเปิดทีอ่ะมันก็จะติดลมแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆเลย รู้ตัวอีกทีก็คือไม่มีเวลาอ่านหนังสือแล้ว แต่ว่าลึกๆแล้วอ่ะเราก็ยังมีความอยากอ่านหนังสืออยู่นะคะ พอเล่นโทรศัพท์ไปเพลินๆแล้ว มันไม่มีเวลาอ่านมันก็จะเกิดความนอยอ่ะทุกคนว่าแบบวันนี้ไม่ได้อ่านอีกแล้วหรอ เราก็เลยจะมาทำ challenge กันวันนี้นะคะ มาดูกันว่าหนึ่งชั่วโมงแต่ละวันจะทำให้เราอ่านหนังสือได้ทั้งหมดรวมแล้วเท่าไหร่กันแล้วก็หวังว่าคลิปนี้มันจะทำให้เราอะเล่นโทรศัพท์ให้น้อยลง จะทำได้ไหม <laughs> เรื่องแรกที่เราจะหยิบมาอ่านนะคะ ก็คือ The Only One Left เขาบอกว่าบ้านนี้มีฆาตกร เป็นหนังสือที่เรายืมเพื่อนมาอ่านนะคะ ทุกคนแนะนำว่ามันสนุก แล้วก็บอกว่าอยากให้ลองไปอ่าน เป็นเรื่องราวของ เลโนล่า โฮป ค่ะ เรื่องราวก็คือต้องย้อนกลับไปประมาณ ห้าสิบสี่ ปีที่แล้วในตาม setting หนังสือนะมีคฤหาสน์หลังหนึ่งมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง แต่ว่าครอบครัวถูกฆ่ายกครัวกันหมด มีเพียงคนเดียวที่รอดก็คือ เลโนล่า โฮป ซึ่งทุกคนก็ตามจับตัวคนร้ายไม่ได้ ส่วน เลโนล่า โฮป เนี่ยก็ไม่ถูกดำเนินคดีเพราะว่าไม่มีหลักฐานอะไรเอาผิด เลโนล่า โฮป ได้ แล้วเวลาก็ผ่านไปล่วงเลยไปนะคะ จนตอนนี้เธอมีอาการเป็นอัมพาตแล้วก็ไม่สามารถพูดได้เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ซึ่ง เลโนล่า โฮป เนี่ยก็มีพยาบาลคอยดูแลอยู่ใกล้ชิดแต่แล้ววันหนึ่งพยาบาลก็ได้หายตัวไป ทำให้ก็มีข่าวลือแพร่สะพัดกันว่าบ้านหลังเนี้ยยังมีฆาตกรอยู่ แล้วเล่มนี้ก็จะพาเราไปเปิดเผยความจริง ไปเปิดเผยความลับของคฤหาสน์หลังนี้ ตื่นเต้นอยากอ่านมากๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงห้าสิบสามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันว่า หนึ่งชั่วโมงแบบไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหรืออ่านหนังสืออย่างเดียวเนี่ย จะเป็นยังไงวันนี้ เริ่มเลยแล้วกันนะ ครบเวลาแล้วค่ะ หนึ่งชั่วโมง <coughs> เราอ่านไปได้ทั้งหมด ห้าสิบ หน้าเป๊ะ ถึงหน้าที่ ห้าสิบ พอดี ความรู้สึกของวันแรกนะคะ มันอยากอ่านต่อ มันสนุกอะ คิดว่าจะไปอ่านต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้ว่าอีกหนึ่งชั่วโมงจะเป็นยังไง มาเจอกันค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาจับเวลาหนึ่งชั่วโมงกัน วันนี้ขอจับใน iPad นะ เราก็อยู่กับเล่มเดิมนะคะ The Only One Left เมื่อวานอ่านรวมกันไปได้ หกสิบ หน้า ก็คืออ่านเพิ่มจากหนึ่งชั่วโมงไปประมาณ สิบ หน้านะคะ วันนี้มาอ่านต่อกัน ตอนนี้ง่วงมากเลย <laughs> อ่าอยากไปนอน สิบหกนาที สู้ เย้ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้อ่านได้ถึงหน้าที่หนึ่งร้อยสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อ่านได้ห้าสิบหน้าพอดีเลย ตอนนี้ก็ถึงบทที่สิบแหละ อ่านได้เท่ากับเมื่อวานเลยอะ เมื่อวานก็อ่านเล่มนี้ได้ห้าสิบหน้าเหมือนกัน ในเวลาหนึ่งชั่วโมง คือถ้ามันจะห้าสิบหน้าแบบนี้ตลอดไปอะ แปลว่าเจ็ดวันเราจะอ่านได้สามร้อยห้าสิบหน้า แต่ว่าเล่มนี้มีทั้งหมดสี่ร้อยกว่าหน้า อาจจะอ่านเล่มนี้ไม่จบในคลิปนี้หรอ <laughs> แต่ว่าถ้าอ่านไม่จบในคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอ่านต่อให้จบ แล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนฟังในคลิปนี้อยู่ดี เดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ไม่ไหวแล้วขอตัวไปนอนก่อน <laughs> บ๊ายบาย วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศอ่านบ้างนะคะ มาอ่านที่บ้านของคุณย่าก็เอาเล่มเดิมมา จับเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงวันนี้ อ่านกันค่ะ วันนี้เหลืออีก ยี่สิบหก นาที สิบเอ็ด วินาทีนะคะ มาอ่านกันต่อ ครบแล้ว ถึงหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็อ่านไปได้ ห้าสิบสี่ หน้า ถึงบทที่สิบเจ็ดแล้วค่ะทุกคน คือตอนนี้มันกำลังเข้มข้น มันสนุกมากเลย มันเหมือนแบบอ่านแล้วทำให้เรารู้สึกว่าอยากรู้เรื่องราวต่อไป มันค่อยๆกระตุ้นความอยากรู้ของเรา แล้วก็มีหลายปริศนาหลายปัญหาเลยที่มันยังไม่เฉลยออกมาว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าอันนี้คือคำโกหกหรือเปล่า แล้วก็มีหลายๆสิ่งในคฤหาสน์นี้นะคะ ที่มันยังอธิบายไม่ได้ ซึ่งเราก็น่าจะต้องรู้ไปพร้อมๆกับตัวละครนั่นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้บ้าง แล้วก็อะไรคือความจริงกันแน่ เราเจอกันใหม่ อีกทีพรุ่งนี้นะคะ อ่านถึงหน้าที่ สองร้อยสิบหก ค่ะ วันนี้ก็อ่านไปได้ ห้าสิบเก้า หน้า เข้มข้นมากๆ ครึ่งเล่มแล้วทุกคน เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ เมื่อกี้ไปพักทานข้าวมานะคะทุกคน ตอนนี้เหลือเวลาอยู่อีก สิบสามนาทียี่สิบเอ็ดวิ ไปอ่านกันต่อ วันนี้อ่านได้ถึงหน้า สองร้อยแปดสิบ ค่ะ ก็เป็นจำนวน หกสิบห้า หน้า คือแปลกใจมากว่าทำไมวันนี้อ่านได้เยอะกว่าวันอื่นๆ เดี๋ยวมาอ่านวันพรุ่งนี้ต่อ สนุกมากค่ะ คือมันเป็นความอยากรู้อยากเห็น <laughs> มันเหมือนแบบแต่ละหน้าที่เราอ่านแต่ละบทที่เราอ่านมันเพิ่มความอยากรู้ แล้วก็ไม่เฉลยสักทีว่าแต่ละอย่างมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วไม่เฉลยของเก่าไม่พอปัญหาใหม่ๆเข้ามาอีก แบตไม่หมด ใกล้จบแล้วมั้ง ยังอีกประมาณ สองสาม วันก็น่าจะจบนะ
เคยอ่านแล้วแต่ว่าไม่มี มันก็ไม่มีดวงกับบลายเลย แค่น้องบาทรู
วันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ก็ยังไม่ได้ใกล้จบขนาดนั้นนะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะอ่านได้เยอะแค่ไหน อยากอ่านให้จบเลยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะคะ มาดูกันว่าจะจบไหม ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เหลืออีกประมาณแบบสามสิบหน้า จะจบแล้วอะเอาให้จบเลยแล้วกันเนาะ
A few moments later.
อ่านจบแล้ว เย่ สนุกมาก สนุกมากๆ เล่มนี้ก็เป็นเรื่องราวของเลโนล่าโฮป เลโนล่าโฮปเนี่ยก็เป็นหญิงชราคนหนึ่งนะคะ ที่เขามีประวัติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทุกคนก็ล่ำลือกันว่าเขาเป็นคนฆ่าครอบครัวของตัวเอง วันที่เกิดเหตุก็คือทุกคนในบ้านเสียชีวิตหมดเลย พ่อกับแม่เสียชีวิตจากการถูกแทง แล้วก็น้องสาวของเลโนล่าโฮปนะคะ ชื่อว่าเวอร์จิเนีย ได้ถูกแขวนคอแล้วก็เสียชีวิตเหมือนกัน ทำให้ในบ้านหลังนั้นก็เหลือผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวก็คือเลโนล่าโฮป เพราะฉะนั้นผู้ต้องสงสัยจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเธอ แต่ตำรวจก็ไม่มีหลักฐานอะไรมาจับผิด ทำให้เลโนล่าก็สามารถใช้ชีวิตรอดมาได้นะคะ แต่ว่าเธอก็เป็นอัมพาต ไม่สามารถขยับร่างกายหรือว่าพูดได้ เธอจะสามารถขยับได้แค่แขนซ้ายแบบนิดๆหน่อยๆเท่านั้น ก็เลยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองอะไรได้เลย ทำให้นะคะคฤหาสน์หลังนี้ที่เลโนล่าโฮปได้อาศัยอยู่ เลยเปิดรับสมัครผู้ดูแล และคิดแคทนางเอกของเรานางเอกของเรื่องนี้ก็เลยได้มาทำงานที่คฤหาสน์หลังนี้นะคะ หน้าที่หลักของเธอเลยก็คือมาดูแลเลโนล่าโฮป พอเข้ามาที่คฤหาสน์หลังนี้เนี่ย เธอก็รู้สึกว่ามีความกลัวเกิดขึ้น กลัวทั้งเลโนล่าโฮปด้วย แล้วก็กลัวเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีต ซึ่งเลโนล่าก็ได้มีวิธีการสื่อสารกับคิดก็คือใช้เครื่องพิมพ์ดีด เธอจะใช้มือซ้ายของเธอเนี่ยที่ขยับได้นิดหน่อยเนี่ยพยายามพิมพ์เล่าเรื่องราวต่างๆในบ้านคฤหาสน์หลังนี้ แล้วก็พยายามบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตด้วย ซึ่งมันก็มีปริศนามากมายเลยที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ หนึ่งเลยก็คือเรื่องราวของเลโนล่าโฮปว่าที่แท้จริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ ครอบครัวของเธอเสียชีวิตจากอะไร เลโนล่าเป็นฆาตกรจริงหรือเปล่า และปริศนาอย่างที่สองก็คือ ผู้ดูแลเลโนล่าคนก่อนที่คิดจะเข้ามาดูแลเนี่ยก็ได้หายตัวไป เธอชื่อว่าแมรี่ เธอทิ้งสัมภาระทุกอย่างไว้ที่คฤหาสน์หลังนี้ แล้วก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอย ไม่รู้ว่าหนีอะไรไปหรือเปล่า ถึงได้ทิ้งทุกอย่างไว้ที่นี่ไม่เอาอะไรไปด้วยเลย และเรื่องราวมันก็ค่อยๆเปิดเผยทุกอย่างออกมา มันจะเป็นการเล่าเรื่องราวสลับกันระหว่างในมุมมองของคิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นจดหมายที่เลโนล่าได้พิมพ์บอกแมรี่ คือเลโนล่าเนี่ยเขาก็จะได้พิมพ์ดีด แล้วก็เล่าเรื่องราวของตัวเองเนี่ยให้แมรี่ฟังด้วย แล้วแมรี่ก็หายตัวไป ต่อมาก็เป็นคิด คิดก็กำลังจะฟังเรื่องราวที่เลโนล่ากำลังจะพิมพ์บอกเหมือนกัน คิดก็กลัวว่าเรื่องมันจะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละทุกคน แล้วสรุปก็คือทุกอย่างมันพลิกล็อกไปหมดเลย มันเป็นความหักมุมที่แบบหักแล้วหักอีก หักแล้วหักอีก เรื่องใหญ่ก็หัก เรื่องเล็กก็หัก ทุกอย่างมันหักไปหมด คือเราอ่านไปแล้วเราพยายามที่จะลองเดาดูว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง แต่ก็คือเดาผิดหมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่ถูกเลยสักอย่าง นอกจากการหักมุมแล้วว่ามันก็ดำเนินเรื่องราวได้แบบสนุกมากๆด้วย มันอ่านแล้วมันแบบเหมือนเครื่องติดอะมันต้องอ่านต่อไปเรื่อยๆ เป็นนิยายสืบสวน มิส t ต r รี พยายามค้นหาความจริงที่ควรจะได้อ่านนะคะทุกคนควรจะลองอ่านดูเล่มนี้ สนุกมากจริงๆ โอเคค่ะทุกคนก็จบแล้วนะคะกับ One Hour Reading Challenge ใน เจ็ด วันนี้นะคะ ผลก็คือเราจับโทรศัพท์น้อยลงจริงๆนะ เพราะว่า เวลาหนึ่งชั่วโมงที่เอามาอ่านหนังสือเนี่ย แล้วได้อ่านเรื่องที่มันแบบสนุกแบบนี้อีกอะทุกคน มันก็เลยติดกลายเป็นว่าติดกระดาษติดตัวหนังสือไปแทนโทรศัพท์นะคะ ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จที่อ่านทุกวันได้หนึ่งชั่วโมง มีเกินด้วย แล้วก็จับโทรศัพท์น้อยลงนะคะ ถ้าใครที่อยากลองลดเวลาจากหน้าจอของตัวเองลงเนี่ย หนังสือก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจ แต่อาจจะต้องอ่านหนังสือที่อยากอ่านณตอนนั้น แล้วก็เป็นเรื่องราวที่จะพาให้เราอยากอ่านต่อไปได้เรื่อยๆ ซึ่งสำหรับเราแล้วอะเล่มที่รู้สึกว่าอ่านยังไงก็มีความสนุกอยู่ในนั้น อ่านยังไงก็ตื่นเต้นไปด้วยเนี่ย ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพวกมิส t ต r รีเนี่ยแหละค่ะ เป็นแบบสืบสวนสอบสวนเรื่องฆาตกรฆาตกรรมต่างๆอะถ้าใครไม่รู้จะอ่านเรื่องไหนอะอ่านเรื่องนี้ได้นะ ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ได้เจอหนังสือที่อ่านแล้วมีความสุขนะคะ วันนี้เราก็ขอลาไปกับหนังสือเรื่อง The Only One Left เขาบอกว่าบ้านนี้มีฆาตกร เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ